สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม นะจ๊ะ ก็ ดวงนี้ค่ะ เป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Six of Pentacles ค่ะ หกเหรียญ The World ค่ะ The Strength Eight of Swords ค่ะ แปดดาบ The Magician โอเค ชาวราศีพฤษภนะ ไอ้สว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณ น่าจะเป็น คนที่ค่อนข้างที่จะ control ความรักความสัมพันธ์ไหม มันไม่ใช่ว่า control ให้มันอยู่ภายใต้อำนาจอะไรคุณหรอกนะ แต่เหมือนกับว่า <laughs> คนที่คุณคุยนึกถึงอ่ะ เขาค่อนข้างจะมีความแบบ ตัวฉันน่ะ ตัวฉันของฉัน หรือบางทีความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันคิดจะทำอะไรมันก็ทำตามความต้องการเนาะ หรือคุณคุยกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีความแตกต่างอะไรกับคุณเยอะอะ แล้ว เหมือนต้องพยายามทำความเข้าใจอะไรในตัวเขาอะ ซึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาก็คงจะใส่ใจแล้วก็เยอะนะ เพื่อที่จะแบบว่า อยากให้ได้ความรักความสัมพันธ์ที่ต้องการ บางทีคนที่คุณคุยนึกถึงอะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณอย่างมากเลย หรือก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยก็ได้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ ดู ดูไม่ไปทางไหนสักทางอะ หรือมันมีอะไรในใจ หรือมันติดค้าง มันมีความกังวลทั้งที่แบบว่าเราก็เต็มที่กับเขาเนาะ แต่ แต่ใจเราก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันไปได้ดีนะ อะไรเงี้ย คือคุณอะคาดหวังที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้มัน มันเป็นไปได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณอยากดูแลเขาอะเนาะ แต่บางทีความรักความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับว่า มันจะไปได้จริงๆปะวะ อะไรเงี้ย คือความสัมพันธ์มันจะได้เริ่มต้นอะไรกันจริงๆ ได้จริงๆปะวะ กูจะต้องเหนื่อยอีกนานแค่ไหน หรืออะไรเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอยากไปต่อ แต่แบบว่า เหมือนหลับตาเดินอะ เหมือนคุณ เหมือนคุณอยากไปต่อความสัมพันธ์นะ แต่ไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย แม่งโอเคจริงๆหรือเปล่า หรือ สิ่งที่คุณทำอยู่มัน <laughs> มันถูกปะวะ แต่แบบว่าเขาเรียกอะไรวะ มันก็ไม่ถึงว่ามันถูกปะวะ แต่มันหนูก็ว่า คุณจะ control เขา หรือคุณจะตามเขา หรือคุณจะดูแลเขาได้อีกนานแค่ไหน กับการที่เขาประพฤติตัว หรือทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นในแบบเนี้ย หรือบางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ มันจะเป็นลมที่แบบว่า มันยังไม่ชัวร์ว่าจะตัดสินใจอะไรยังไง ยังแบบขอคิดอะไรก่อน แต่ตัวคุณก็รู้สึกว่า ถ้าฉันอดทน ถ้าฉันพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้แล้ว ฉันก็ดีกับเขา ฉันก็ใส่ใจเขาเนี่ย ความสัมพันธ์มันของเราต้องได้เริ่มต้นในแบบทิศทางที่ดี มันต้องเป็น the world มันต้องเป็นแบบว่า all perfect อะไรเงี้ย สำหรับคุณ คนมันจะเอาอ่ะพฤษภคุณจะเอาเขาอ่ะดิเนี่ย อืม คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงอาหารในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมา The Emperor ค่ะ Four of Wands สี่ไม้เท้า The Magician Seven of Cups ค่ะเจ็ดถ้วย อะไรอ่ะอันเนี้ย <laughs> The Hierophant โอเค อืม คุณคุยกับ คุณคุยกับตัวเป้งอะค่ะ คุณคุยกับ กับนางพญา กับ <laughs> กับคนใหญ่คนโตแบบ ใหญ่โตแบบ แบบไม่รู้แหลมรู้แต้มอะใหญ่เกิน คือเป็นลมแบบว่าความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะคุยกับคนที่เขาเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะลัคนาราศี ราศีเมษ เหมือนมันต่างคนต่างมีความต้องการในแบบของตัวเองจังเลยอะคือบางทีคนคนนี้นะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าจะเอามาเอาจริงเอาจังอะไรกับเขาอะ บางทีคนนี้เขาก็มาตรฐานสูงอะ คือคุณก็อยากได้เขาไง คือ <laughs> ส่วนเขาเองก็รู้สึกว่า บางทีมันอาจจะยังต้องคิดอะไรก่อนไหม สิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอะไรเกี่ยวกับเขา มันอาจจะเป็นความที่เขาเองยังมีความลังเลอยู่ หรือบางทีมันเป็นเรื่องแบบว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะไหม หรือบางทีเขาพิจารณาอะไรนอกเหนือจากคุณ แล้วก็ยังมีคนอื่นด้วย แต่เรื่องความสัมพันธ์ถ้าจะมาจริงจังอะไรเงี้ยเขาก็ ยังไม่ยังเขายังไม่ได้เอื้อมมือไปหยิบเลยอะแล้วแล้วคุณจะไงอะแต่คุณอยากจะเอาถ้วยลอยใส่หน้าเขาอยู่แล้วเนี่ยคือ <laughs> เขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ที่มันต้องการหรือว่า มีคนอยากได้เขาอะค่ะ อยากจะมาสานความสัมพันธ์กับเขา อยากให้เขามาจริงจัง อยากให้เขามีเอามีคอมเมนต์ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีคนคนเนี้ย เขาก็ไม่ชอบให้ใครมาบงการหรือมาสั่งอะไรเขาหรอกนะ เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาอยากเลือกเดี๋ยวเขาจะเลือกเอง แล้วเขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาด้วย ซึ่งบางทีพฤษภคุณอาจจะยังอยู่ในในถ้วยเหล่านี้ ซึ่งอาจจะเป็นถ้วยใดถ้วยหนึ่งที่เขายังคงมองอยู่ แต่เขายังไม่ได้เอื้อมมือไปหยิบอะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของการที่จะมีคอมมิชเมนต์ในช่วงที่ผ่านมา มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ว่าคิดมันก็คิดแหละ แต่แบบเฮ้ยถ้วยเรามันเยอะเธอ ถ้วยนี้มันก็โอเค ถ้วยนี้มันก็ได้อยู่ แล้วแบบเฮ้ยเราจะเอาถ้วยไหนดี เฮ้ยเราขอคิดก่อนได้ปะคือเราเป็นคนที่มาตรฐานสูงอะเราเป็นคนที่แบบว่าเราต้องการอะไรที่ perfect สักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จริงจังได้มันก็จริงจังได้เลย เฮ้ยเธออย่ามาบีบเราดิ เธออย่ามาบิวเรา เราเป็นคนตัดสินใจเอง เราจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการเองอะไรเงี้ย ซึ่งคุณก็เหมือนจะแบบใจดี แต่ที่จริงจิตใจคุณมันก็มี ความแบบอยากได้ เหมือนกันนะ มันเหมือนแบบอืม คนเห็นผี เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ไอ้แต่จะพูดว่า พี เอ็น พี เออแม่งไป แล้วไงต่อละทีเนี้ยชีวิต ทำไงดีนะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพฤษภค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมหกห้าเป็นอย่างไรมา Ten of Pentacles สิบเหรียญ The Star Judgment Five of Cups ห้าถ้วย Five of Wands ห้าไม้เท้า ดูต้องการเนาะดูต้องการที่จะได้แบบจริงๆจังๆเราจะเอาเขาแบบขั้นสุดจริงๆเราอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบชัดเจนแบบเปิดเผยมาเลยเปิดเผยมาเลยมึงคือแบบมีความแบบว่าไม่ได้ดั่งใจอะไรอยู่บางทีกูก็รู้สึกว่ากูผิดหวังอะไรมาเยอะกับมึงแล้วนะกูมึงทำให้กูรู้สึกแบบถมถุยชีวิตหรือแบบว่าเสียใจมาตลอดเลยนะหนังไก่เนี่ยแล้วก็มีความแบบเขาเรียกอะไรวะ มีความไม่เข้าใจอะไรกันอยู่แต่สามมองว่านะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันจะมีโอกาสได้ได้เปิดเผยความรู้สึกแหละเอาเข้าจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีว่า เออขอโทษแบบ ให้มาเราเถอะอะไรเงี้ยหรือแบบว่าเป็นลมณ์แบบว่าเรากลับเรากลับมาดีกันเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรคือจุดมุ่งหมายของคุณอ่ะคุณไม่ได้อยากจะออกมาจากความสัมพันธ์กับเขาแต่คุณแค่รู้สึกว่า อืมมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า มันต้องงัดกันสักนิดนึงเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่คุณวางไว้อ่า เป้าหมายอ่ะ มันคือการที่คุณกับเขา มันต้องได้กันสิ มันต้องมีคอมเมนต์กันสินี่คือสิ่งที่คุณ อยากจะได้อะไรจากคนคนนี้หรืออยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเปิดเผยมาสักที อืม ไอ้สาวว่าเดือนสิงหาคมมันก็มีโอกาสที่สิ่งที่คุณต้องการนะมันจะสมหวังนะ แต่มันต้องแต่มันต้องหลังจากที่คุณน่ะ โคตรหัวใจอ่ะแบบ มันต้องมีการทะเลาะมันต้องมีการปะทะอะไรสักนิดนึงที่แบบว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนะคือมึงจะให้กูแบบอุ้มมึงตลอดเวลาแบบพามึงไปหวีขนพามึงไปหาอะไรแดกอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาแล้วกูเหนื่อยอ่ะมึงไม่นำไม่คิดทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นเลยเหรอมีแต่กูนะที่พยายามทำเพื่อมึงนี่มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงจะเป็นแฟนหรือมึงจะมาเป็นภาระอะไรกูอะไรเงี้ยเออ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะแบบสร้างหรือสุมสุมไฟอ่ะให้มันแบบมีการแบบงัดกันนะนะคะแล้วมันก็จะอ๋อฉันเสียใจ แล้วมันก็จะมีการแบบโอเคโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาได้กันอะไรเงี้ยเออขอโทษนะแล้วแบบว่าความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างในแก๊ปที่คุณต้องการ บางทีเราก็แบบว่าพังงานไงบางทีเราก็ต้องโชว์ศักยภาพสักนิดสักหน่อยที่ว่าเออมึงอย่าคิดนะว่าแบบมึงจะแบบว่า เป็นคนที่เก่งหรือมึงจะมาแน่นอนหรือว่ามึงจะมาตัดสินใจความสัมพันธ์คนเดียวมันก็ต้องเป็นกูด้วยไหมที่ก็ตัดสินใจได้เหมือนกันกูมีสิทธิ์เลือกกูมีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยสิอะไรแบบนั้น ที่ผ่านแล้วแล้วไงต่อคนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงในช่วงเดือนสิงหาคมหกห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Queen of อ่า Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า The Tower <laughs> Four Pentacles ค่ะสี่เหรียญ Eight of Swords แปดดาบ ประสาทจะแดกชอบกลเนาะคนที่คุณนึกถึงนะไอ้สามมองว่านะ คือบางทีอะพอคุณมีการแบบ เหมือนพุ่งอะไรบางอย่างมาหรือคุณโชว์ความ strong ความทรงพลังอะไรสักอย่างนึงให้เขาได้รับรู้อะ บางทีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงนะสิงหาคมอะมันจะมีความที่แบบว่า อยู่ดีเกิดขึ้นกระทันหันน่ะ อยู่ดีไอ้คนคนนี้ก็จะต้องคิดอะไรบางอย่างสักทีหรือหาทางแก้ไขปัญหาอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กับคุณสักที คนคนนี้จะนิ่งได้ไม่นานหรอกค่ะหรือว่าบางทีอะพอมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอะเขาจะได้รับรู้ว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณอะ เอ้ยมันจริงจังนะที่จริงมันก็ซีเรียสนะหรือบางทีการที่แบบว่าเขาเห็นคุณเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมจากที่เคยดูแลเขามาโดยตลอดเคย เขาเรียกอะไรวะใส่ใจเขาแล้วมันเปลี่ยนกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นอยู่ดีๆก็ไฟลุกเฉยเลยเป็นควีนถือไม้เท้า ทำเป็นไม่แคร์เขาหรือบางทีก็เปิดโอกาสแล้วให้คนอื่นเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่มันโชว์ให้เห็นถึงความที่เฮ้ย รู้ไว้ซ้ำคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำให้คนคนนี้เกิดความหึงหวงเกิดความแบบอุ๊ยกอดไว้ก่อนแบบนี่ของฉันคือแบบว่าฉันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่นะคือเลยไอ้นี่จะประสาทแดกเพราะว่าอะไร คุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็จะแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเขาอยู่นิ่งอะไรไม่ได้แล้วนะเขาจะต้องมีการโชว์ศักยภาพหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ ให้คนอื่นได้รู้ว่าคุณเป็นของเขาทำให้คุณได้รู้ด้วยว่าเขาเองก็หวงเขาเองก็อยากมีคุณอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนี่จะกังวลจิตกังวลใจอ่ะถ้าคุณมีความแบบเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบว่า ไม่เหมือนเดิมอ่ะอืม ตอนแรกก็ดีกับเขาเนี่ยพอเขาประงมกับเขา ประหนึ่งแม่นมเลยเราอะแล้วไงพอมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บฉันก็รู้สึกว่าเออฉันก็ไม่แคร์เธอถ้าเธอจะนิ่งถ้าเธอจะไม่สนใจฉันฉันก็คงจะแบบว่าแล้วแต่มึงเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะประสาทแดกพอสมควรว่าโอ้กูต้องทำไงดีเพราะแบบกูก็กูก็อยากมีเขาอยู่กูคิดถึงเขาแต่ถ้าเขาไม่คุยกับกูกูก็แบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ พยายามบอกแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภมา The Fool ค่ะ Ace of Cups แปดถ้วย The Hierophant Unstable Relationship ค่ะ Unforgettable Passion Recognition The Future Support มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงเพราะว่าที่ผ่านมาบางทีคุณต้องยอมรับเนาะเพราะว่าบางทีคุณคุยอะไรกับเขามาเนี่ยมัน มันเหมือนเหมือนคุณพยายามให้มันไปต่อได้อะแต่บางทีเขาเองก็ลืมที่จะดูแลคุณหรือ take care อะไรคุณนะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนให้อิสระกันอะหรือแบบบางทีเราก็ตามใจเขาเพราะแบบว่าเรายังอยากมีเขาอยู่หรือก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยให้เขาเห็นว่าแบบว่าเออเราพร้อมที่จริงจังหรือแบบรอให้เขามาสานความสัมพันธ์เนาะเราก็เลยไม่อยากจะอะไรมากปลดปล่อยให้เป็นอิสระชอบกลซึ่งสิ่งนั้นคุณก็อาจจะต้องยอมรับที่ว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันดูสั่นคลอนหรือมันดูไม่ได้มั่นคงอะไรอย่างที่คุณคาดไว้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้เติมเต็มอะไรกับคุณเลยอืมคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ไม่ได้ดีพอสำหรับคุณนะแต่บางทีคุณเองก็มี passion กับเขาเยอะไอ้สมองว่านะมันอาจจะมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้ที่แบบว่าเหมือนเล่นในแง่ที่ว่า ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันยังไม่โอเคกลัวออกมาก่อน มาดูตัวเองมาดูแลตัวเองมารักตัวเองอะไรชอบกลแล้วก็มาเหมือนโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องตัวเองแล้วทำให้คนคนนี้ เห็นว่าคุณเองอ่ะไม่ได้สนใจเขาแต่กลับกลายเป็นว่าคนคนนี้จะลืมคุณไม่ได้นะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาก็มี passion กับคุณเยอะเดี๋ยวมันก็จะมาได้แสดงออกทางความรู้สึกหรือว่าในอนาคตนี่แหละเดี๋ยวมันจะมีการกลับมาดูแลกันอะไรกันใหม่เพราะว่าอะไรมันมีเรื่องของการคิดที่อยากจะรวบตึงหรืออยากที่จะจริงจังกับคุณมากขึ้นเพราะว่าการที่ปล่อยเป็นอิสระไอ้นี่มันจะไม่ปล่อยคุณไปหรอกเพราะเขาก็ก็รู้ความรู้สึกของเขาอยู่ว่า พอไม่มีคุณจริงๆอ่ะแล้วแล้วมันค่อนข้างจะ passion แรงอะค่ะแล้วก็อยากให้คุณมาอยู่ดูแลเขาหรือ support กันและกันใหม่ บางทีคนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยก็ได้เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาต้องปรับตัวหรือเขาต้องทำตัวยังไงเพื่อ เพื่อให้ได้คุณกลับมาอืม ก็ดีนะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาใดธาตุใดที่มีเกณฑ์เป็นพ้องกับชาวพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมหกห้ามา ควาริราศีกุมเนปจูนราศีมีนไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกุมมีนเมษสิงห์ธนูโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกระเป็นกำลังใจให้สาวด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย